สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แจ้งข่าวดีและดีมากๆเลยนะคะ มาตามนัดแน่นอน 100% ค่ะสำหรับการจ่ายเงินในโครงการเราชนะในกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งจะได้รับเงินงวดแรก 8,000 บาท กลุ่มนี้ 100% และโค้งสุดท้าย 21 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับรับเงินงวดแรก 8,000 บาทเลยนะคะ ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 และใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้กระทรวงการคลังแจ้งชัดในเรื่องนี้เรียบร้อยเป็นกระแสข่าวและเรื่องจริง เช็คด่วนเลยค่ะคุณผู้ชม หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ โครงการเราชนะเปิดเช็คสิทธิ์รอบสุดท้าย 21 พฤษภาคมนี้ ซึ่งในโครงการเราชนะจะมีการประกาศผลยื่นทบทวนสิทธิ์ระหว่าง คนที่ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม 2564 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคมนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีการเปิดให้เช็คผลการทบทวนสิทธิ์ของท่านนะคะ ผ่านช่องทาง www.raochana.com นะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์หรือว่าเป็นผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ 6 มีนาคม 2564 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ที่อยู่ในกลุ่มพิเศษนะคะ หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็ไม่ผ่านการคัดกรองในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาแล้วท่านมาทบทวนสิทธิ์วันสุดท้ายวันที่ 13 พฤษภาคม เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคมนี้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน www.raochana.com หากผ่านเกณฑ์นะคะ หากได้รับสิทธิ์จะได้รับการโอนเงินงวดแรกถึง 8,000 บาทค่ะ จะมีการโอนเข้านะคะ บัตรประจำตัวประชาชนของท่านทันทีเลยที่ผ่านเกณฑ์นะคะ ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 และใช้จ่ายจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดนะคะ โดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเราชนะว่าจะมีการประกาศในส่วนของคนที่ทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไม่ผ่านการคัดกรองที่ผ่านมาแล้วก็ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์อีกครั้งในวันที่ 6 มีนาคม 2564 จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 คือตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ www.raochana.com หรือว่า call center ที่ 021111122 ได้ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี รับเงินในโครงการเราชนะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ